เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมครับ King Bat นะครับ ครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน Pat Simulator X กันนะครับ ครับ วันนี้เราก็จะลองมาลองฟาร์มหีบกันดูเลยนะครับ ฟาร์มหีบยังไงให้คุ้มสุดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกในคลิปนี้เลยนะครับ แต่ที่แน่ครับทุกคนต้องมีสัตว์เลี้ยงที่ ตัวตีละอย่าง สองร้อย บี กันครับ ต้องมีขึ้นไปนะครับ สองร้อย บี ครับ มันฟาร์มเงินดีครับ แล้วก็มีน้ำยาคูณสองสำหรับเงินด้วยนะครับ ครับ น้ำยาสีทองนี้เลยนะครับ ครับ แค่ฟาร์มไปทีละหีบละหีบนะครับ ฟาร์มไปทีละหีบเงี้ยครับ ทุกคนก็จะเห็นว่านะครับ มัน มันเงินเพิ่มมาขึ้นเยอะเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาอธิบายแบบสั้นๆเลยนะครับ แล้วก็แบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ คือครับการฟาร์มหลายๆหีบมันจะเป็นการได้ตังค์หลายๆ แบบว่าหลายๆแบบเลยนะครับ แต่ถ้าฟาร์มหีบเดียวโอกาสได้ตังค์เยอะมันก็จะน้อยนะครับ แต่ถ้าฟาร์มหลายๆหีบมันก็เหมือนชีวิตคนเราที่มีหลายอย่างนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะเปรียบเปรยยังไงดีครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นเพียงแค่คลิปสั้นๆ แค่จะบอกวิธี แค่จะบอกวิธีแค่ฟาร์มหีบเท่านั้นครับ ว่าไงให้คุ้มสุดเลยนะครับ คือต้องฟาร์มใน Tech World ครับ แล้วในโลกสุดท้ายนะครับ ที่อัปเดตมาใหม่เมื่อเดือนที่แล้วครับ โห เพื่อนคนนี้มีระดับทีนี่สิบสองตัวเลยนะวะ มันจะสิบตัว ครับ เพื่อนคนนี้นี่มีสิบตัวเลยครับ ถือว่าใช้เล่นนะครับ อืม ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย let's go.